สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสิงห์บลูทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Blues Today ทางช่อง YouTube ปาล์ม3บาท5บาทนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องปาล์ม3บาท5บาท รวมถึงใน Facebook นะครับปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับ ยังไงก็นอกจากข่าวที่เราอัปเดตทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเนี่ยยังมีคอนเทนต์ดีๆอย่างไฮไลท์ไฟกระพริบ แล้วก็เดี๋ยวยังมีคอนเทนต์อื่นๆ ที่จะตามเข้ามายังไงก็ฝากทุกท่านติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับอ่ะ Blue Today วันนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องราวข่าวดีของแฟนเชลซีไม่น้อยเลยครับหลังจากที่ข่าวของไคฮาเวิร์ตเราตามมาตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับข่าวไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอโรมาโนหรือว่าจะเป็นใน Daily Mail นะครับใน Daily Express Daily Star หลายๆสื่อแทบจะทุกสื่อนะครับตีข่าวเรียบร้อยสำหรับกรณีของไคฮาเวิร์ตสุดท้ายปิดดีลกันได้ที่ 72 ล้านปอนด์ครับบวก add-on หรือว่าบวกออปชั่นอีก 18 ล้าน รวมๆแล้วเนี่ยก็คือ 90 ล้านปอนด์ตามที่เลเวอร์คูเซนต้องการเพียงแต่ว่าอาจจะแบ่งจ่ายบางส่วนนะครับก็คือเท่ากับทางเลเวอร์คูเซนนี่แทบจะไม่ลดเลยนะครับสำหรับกรณีของไคฮาเวิร์ตนะครับอย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็รายงานว่าเคลียร์ไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกรณีของไคฮาเวิร์ตนะครับ72 ล้าน นะครับถ้าตีเป็นเงินยูโรก็คือ 80 ล้านยูโรแล้วก็บวก add-on อีก 20 ล้านยูโรนะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีบางสื่อก็ตีเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับสำหรับ ไคฮาเวิร์ตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 310,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรขณะที่ การเซ็นสัญญาก็จะเป็นการเซ็นสัญญาประมาณ 5 ปีนะครับจากข่าวที่ตีออกมาแต่ ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับก็น่าจะเรียบร้อยไปครับสำหรับดีลของไคฮาเวิร์ตนะครับที่มีข่าวลือว่า มีออกมาปฏิเสธนี่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะว่าทางฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมายืนยันนะครับส่วนกรณีของเบนชิเวลนะครับก็จบที่ 50 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีเข้ามาเพิ่มเติมตรงที่มิกกี้อดัมส์นะครับซึ่งเป็นอดีตกุนซือของเลสเตอร์เขาออกมาพูดใน Daily Star ก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้การเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วแล้วก็เชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาจริงๆในดีลของเบนชิเวลเนี่ยน่าจะจบก่อนไคฮาเวิร์ตประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าน่าจะ เจรจาขั้นตอนขั้นสุดท้ายนะครับเพราะอย่างที่มิกกี้อดัมเขาพูดเนี่ยการเจรจาค่าตัวค่าเหนื่อยผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็คือรอชูเสื้ออย่างเดียวส่วนอาการบาดเจ็บที่มีหลายคนถามเข้ามาใน Facebook Live นะครับแล้วอาจจะไม่ได้ติดตามนะครับรวมไปถึงใน YouTube ที่ผมไลฟ์เมื่อวานนี้เนี่ยก็บางสื่ออย่างซอสของเดอะซันเนี่ยก็บอกว่าทางเบนชิเวลเนี่ยจริงๆแล้วมีการเจ็บส้นเท้าแล้วก็ 3 สัปดาห์นะครับที่ต้องพักตัวตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าซอสของเดอะซันบอกว่าจริงๆแล้วเบนชิเวลน่าจะเจ็บประมาณ 6 สัปดาห์แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับการเซ็นสัญญากับเชลซีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังแล้วก็ทางทีมแพทย์ก็น่าจะพอที่จะดูแลได้นะครับรักษาได้ไม่ได้แปลว่าตรวจร่างกายไม่ผ่านก็ไม่น่าจะกังวลแต่อย่างใดส่วนดีลของเตียโก้ซิลวากันบ้างนะครับสื่อในสกายอิตาเลียเขารายงาน นะครับเมื่อวานนี้ครับว่าเจ้าตัวได้ตกลงที่จะเซ็นสัญญากับเชลซีนะครับสุดท้ายสัญญาของเตียโก้ซิลวาเนี่ยกลายเป็นว่า2ปีนะครับเมื่อวานนี้มีสื่อตีว่าน่าจะปีเดียวแต่ว่าในสกายอิตาเลียเนี่ยตีว่าเตียโก้ซิลวาจะเซ็นสัญญาเป็นเวลา2ปีซึ่ง หลังจากจบภารกิจกับเปเชนะครับก็เจ้าตัวออกมาประกาศอย่างชัดเจนในเว็บไซต์ทั้ง go.com ด้วยนะครับในเว็บไซต์ Daily Mail ว่าได้ตัดสินใจอำลาแล้วแล้วก็แฟนเชลซีก็รออยู่สุดท้ายกลายเป็นว่าเนี่ยครับทั้ง Sky Sport แล้วก็ Daily Mail ก็ยืนยันว่าเจ้าตัวจะเซ็นสัญญากับ เชลซีเป็นเวลา2ปีแล้วก็เหลือการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีเลยครับติดกันนะฮะก็ดูแล้ว3คนนี้นี่น่าจะมาในสัปดาห์หน้าเพียงแต่ว่า จะชูเสื้อกันเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับจะชูเสื้อกันเมื่อไหร่เท่านั้นเองที่เหลือก็ ข่าวเรื่องการย้ายเพิ่มเติมก็คือน่าจะเป็นเรื่องราวของนักเตะอย่างบาแลงซาซึ่งมีข่าวถ้าดูในเวลา ช่วงของบ้านเราเนี่ยก็ผมว่าน่าจะสักประมาณ 6 โมงเช้าเลยครับเรื่องของมาแลงซาคือมีสื่ออย่าง ตอนแรกเนี่ยเตเลฟุตกับเตเลฟุตนี่เป็นสื่อฝรั่งเศสนะครับกับทางด้านของ เมโทรตีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญา4 ปีกับเชลซีหลังจากหมดสัญญากับทีมนิสนะครับแต่ว่าผมเช็คข่าวล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยเขาบอกมาแลงซาเนี่ยได้รับข้อเสนอจากเชลซีนะครับแล้วก็ ดีลยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงนะครับอันนี้จากฟาบริซิโอ โรมาโน่แล้วก็เชลซีกำลังพิจารณาเป็นอีกหนึ่งในการเซ็นผู้เล่นฟรีเข้ามาต่อจากเตียโก้ซิลวา นะครับคือมาแลงซาเนี่ยต้องการย้ายมาร่วมทีมเชลซีครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นๆด้วยนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องดูครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมาแลงซากับเชลซีจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนหน้านี้สื่อไปตีข่าวว่ามาแลงซาได้ยืนยันการเซ็นสัญญา4 ปีนะครับแต่ว่าโรมาโน่ออกมาแย้งว่าได้รับข้อเสนอจริงครับแต่ว่าดีลยังไม่ได้มีการตกลงแต่อย่างใดนะครับอ่ะนี่ก็เป็นการสรุปข่าวรอบวันนะครับก็ดูแล้ว3คนที่ผมเอ่ยมาไม่น่าพลาดแล้วครับก็คือคายฮาเวิร์ดนะครับเบนชิเวลแล้วก็เตโกซิวาส่วนดีลของมาแลงซาก็ต้องลุ้นกันว่าจะเป็นทิ้งอย่างที่เทเลฟุตลงหรือเปล่านะครับสัปดาห์นี้ได้ลุ้นกันมันๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่อง Blue Today อัปเดตข่าวสารทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ